สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว จัดทำโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยผู้เข้าร่วมโครงการต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นเครือข่ายสมาชิกเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร เกษตรกรรายย่อย เกษตรกรและผู้ประกอบการธุรกิจการเกษตร เป็นสมาชิกสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว สถานประกอบการมีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการทั้งด้านเวลาและบุคลากร ไม่เป็นสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการลักษณะเดียวกันกับหน่วยงานร่วมอื่นๆ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือถูกศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ หรือถูกปิดกิจการ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้กับผู้ประกอบการที่มากประสบการณ์ ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ และมีความน่าเชื่อถือในการจัดการด้านธุรกิจ MSME ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับการพัฒนาดังนี้ การพัฒนาตลาดต่างประเทศ การพัฒนาและบริหารจัดการธุรกิจ การเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพธุรกิจ การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการตลาด การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม โทร 043 777 629